สวัสดีทุกคน วันนี้มาเจอกับเนเน่อีกเช่นเคย และวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่บริษัทเสรีไทยรถสวย แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบจะขายรถหรือว่าอะไรนะ แค่จะบอกว่าเราจะต่อเติมร้านและจะมีคาเฟ่แบบให้เราแบบนั่งชิคๆแล้วก็ใส่ชุดดูดีดูดีมาทำงานนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูคาเฟ่ดีกว่าว่ามันถึงไหนแล้ว แทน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 และนี่ก็คือคาเฟ่ของเรา โหกำลังก่อสร้างนะ นี่เป็นประตูแบบ หน้าต่างซุ้มแบบเนี้ยมินิมอลเนี่ยยุคมินิมอลแบบนี้ต้องเหมาะกับคาเฟ่ที่เสรีไทยเลยตามเข้ามาดูนิดนึง ภายในเนี่ยกำลังก่อสร้างใกล้เสร็จแล้วนะเขาก็จะตีพวกปูนอะไรแบบเนี้ยก็จะทำ renovate แบบ สีขาวทั้งหลังเลย แล้วก็มีป้ายฟงป้ายไฟ มีมุมบาร์แบบให้จิบกาแฟ แต่ไม่มีเหล้าเบียร์นะ มีแต่กาแฟนะที่เนี่ยเราเรา no แอลกอฮอล์ <laughs> เพราะเดี๋ยวพนักงานทำงานกันไม่ได้นะ แต่หลังเลิกงานอ่ะ อันนั้นไม่รู้ค่อยว่ากันค่อยขอบอสกันเลยนะ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการฉาบพื้นหรือว่าการก่ออิฐต่างๆ และเดี๋ยว จะเอาภาพมาให้ดูแน่นอน น่าจะเสร็จเร็วๆนี้แหละทุกคน
ยังไงก็ฝากคาเฟ่ที่เสรีไทยกันด้วยนะคะ และอย่าลืมสนใจรถมือสองติดต่อน้องเนมาได้เลย